เจี้ยเซ็นสองอันนากับอันนาประกันภัย
Chicken nugget อาหารเช้า
ต่อประกัน คุณกำลังสิเฮ็ด
Chicken nugget อ่าแปดนาที
เหมือนโทรศัพท์มื้อนี้ติ๊งๆเบิด
นะฮะ
ใส่เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าค่อยๆค่อยๆเบิ่ง snow ตกเมื่อคืนนี่
ไปพูนไปพูน
ไปพูดไปพูดเบิ่งเบิ่งอากาศ
ไป
นุ่มๆเนาะนี่ย่างนุ่มๆนี่มันบ่แจ้งปานนั้นทางยามเช้ายามเช้า
ผู้ใดมันสิไปการได้
ทางพื้นทางพื้นเป็นน้ำก้อน
แม่นแล้วเบิดมื้อย้านฮอดมื้ออื่นพู้นแหละโรงงานปิด
โรงงาน โรงงานก็ปิดมื้อนี้เบิ่งแต่เช้าแล้วโอ้ประกาศ มื้อทำอิฐ
เว้าค่อยๆเว้าค่อยๆ
<laughs> มื้อทำอิฐอันน่ะ snow มาอ่ามาส่ำนี้ล่ะ snow อันน่ะเท็กซัสเรานะเอาโอ้ลมหนาวลมหนาว
สบายดี เอฟ ซี อันนี้แม่นตอนเช้าเนาะเวลาจักโมงเนาะนี่เนาะ
ขาว
เจ็ดโมง
เจ็ด
ชั่ว
ปลาย
โมงเช้า
อ่า
แต่ว่าเย็นสิบ
อ้ายมันเป็นเมืองฮ้างแล้วสองคนเราก็ออกมาสำรวจเนาะ
เดี๋ยวนี้ระหว่างสิบสองสิบดีกรี สิบดีกรีหาสิบสองดีกรีมื้อนี้
มาเก็บภาพให้
มาเก็บ
เบิดมื้อ
น่ะ
ภาพให้ เอฟ ซีเบิ่งอยู่อยู่เท็กซัสนี่
จะหนาวแบบนี้
snow มาแต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งเนาะพี่น้องเนาะก็ไปการบ่ได้ทางโรงงานก็ส่ง message ส่งข้อความมาว่ามื้อนี้โรงงานปิดเนื่องจากว่าสภาพอากาศบ่ดีเพื่อ
โรงเรียนก็ปิดพร้อมเลย
โรงเรียนก็ปิดเพื่อความปลอดภัยของอันน่ะพนักงาน เขาเจ้าก็เลยให้พนักงานอยู่บ้าน เพราะว่าถนนหนทางมันมื่นพี่น้อง
แม่นแม่น
มันเป็นน้ำก้อนเฮาเบิ่งนี่เบิ่งคือ snow แต่ว่ามันเป็นน้ำก้อน
แม่น
เฮาสิแพนกล้องไปให้เบิ่งเด้อ
<laughs>
เราเทคโอเวอร์
เฮาสิแพนกล้องให้เบิ่งเฮาเฮาบ่ได้โชว์แต่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เฮาสิโชว์ให้พี่น้องอยู่ทางบ้านเบิ่งนำพี่น้องอยู่เมืองลาวไอ้อุ่นปีนกล้องมาแพนกล้องมา
นี่ นี่นี่น้ำก็ได้นี่นะอ่า
เอ้คนอยู่ทางลาว
ได้เบิ่งนำกันเนาะ
อันนี้แม่นน้องสาวอยู่ประเทศลาวเพิ่นก็อยากเห็น snow มาเพิ่นว่าเฮาก็สิให้เพิ่นเบิ่ง
<laughs> โอ้งามงามโอ้
เบิ่งดูเบิ่งดูอู้แข็งแข็งแข็ง
แนะนำน้ำน้ำก้อนฝอย
นั่นแล้ว โอ้ย
เอาน้ำซีโร่ไปโหยใส่เนาะ
ๆเออ
กับนมข้น
ก็
โอ้ เอานมข้นมาโรยเนาะ
เออเบิ่งดูนี่นะ
กับน้ำซีโร่
เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งใส
เออ
อืม
เอามันมาซื้อมาอีก
เขาเพิ่นเขาว่าเขาข่าวออกมาว่า
ยิ้มกู
เจ็ดแปดโมง เจ็ดแปดโมง เอ่อ แปดโมงหาเก้าโมง snow สิลงตื่ม
โอ้หูหูเย็นบ่หูเย็นบ่นี่นะเบิ่งดูนี่นะ
หูแข็งนะ
โอ้มันแดงหมดแล้วดิโอ้ย
อากาศติดลบเนาะตอนนี้ ลบสิบสามองศาหาสิบห้าองศา
เบิ่งเบิ่งแถวๆบ้านเขาเนี่ยเออ
ลมหนาวเริ่มมาแล้ว
เข้าไปก่อนเด้อหนาวหนาวหนาวเอาเขามาลบกันทางไหนต่อ
อ่าภาพบรรยากาศ
โอ้ มามามา
อื่นว่าหนาวหลาย
หนาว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 
โอ้เป็นไข่เนาะเดี๋ยว
เออเอาเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเอามาให้เบิ่ง
เป็นเมืองฮ้างแล้วพี่น้อง เนื่องจากอากาศหนาว
โอ้ไผก็บอกบ้านเด้อมื้อนี้อยู่บ้านในบ้านทุกคน
โอ้ย หนาวเด้
แบบง่ายๆเฮ็ดกาแฟอีกตอนเช้านี่เนี่ยกาแฟสำเร็จรูป
อืม เฮ็ดแซ่บๆเด้อกาแฟหั่น
โอ้แซ่บแน่นอนกาแฟตัวนี้แบบว่าเขาเจ้าน่ะ
มีครบจบในซองเดียว
แม่ three in one นะ three in one เฮ็ดกาแฟแม่แม่บ้านก่อนเดี๋ยวนี้เป็นเป็นอ่าบริการเพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดการหลายชั่วโมงมื้อนี้เพิ่นได้พักผ่อนอยู่บ้าน
มื้อนี้แม่บ้านอุ่นนี้พักผ่อนอยู่บ้าน
แม่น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 
บ่ได้พักด้วยความตั้งใจ แต่ว่าพักด้วยว่าอากาศบ่ดี
อากาศเป็นใจมื้อนี้เบิ่งกาแฟไปให้แม่บ้านก่อนอ้าวพระเจ้าค่ะ
โอ้ขอบใจขอบใจ
บ่แม่นพระเจ้าค่ะวะ
เจ้าค่ะ
เออ
ขอบใจอ้ายเด้อ
อ่าๆ
บุญค้ำนำสู่อ้ายเด้อ
ให้มี
ให้ได้เมียผู้ฮู้ ได้ลูกผู้งาม
อืม
ให้มีหลาน
อ่า
ให้ได้หลานอนนาคำฮู้เลี้ยงง่าย
คนนะ
ให้มีลูกปากหวาน มีหลานปากเกี้ยงเด้อ
สาธุ งำงำแงมแงมแน่
แซ่บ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 
กินแล้วจะติดใจนะกาแฟ พอ
กาแฟติดใจกาแฟบ่ปานใด แต่ว่าติดใจคนเฮ็ดนี่ติ
โอ้ย
เฮ็ดจั่งใด
โอ้ย จังซี่ล่ะได้เมียปากหวานนี่ก็ได้
โอ้ย
บริการเต็มที่เลยมื้อนี้
นั่นล่ะ กาแฟแซ่บญ้อนคนเฮ็ดนี่แหละพี่น้อง กาแฟนี่บ่ติดปานใดติดใจคนเฮ็ดกาแฟพู้นน่ะ
<laughs> สร้างว่าสร้างยองใส่ได้แม่บ้านนะ
เว้าด้วยความเต็มด้วยความจริงใจเลย
โอ้นี่ที่ละเจคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยู่นี่อยู่นี่ นั่งอยู่นี่เด้ คนจริงใจสิบเจ็ดปีแล้วเด้
สิบเจ็ดปีถ้ามีก็ยกมือขึ้น
แม่น ปู้
ทิมแถมด้วยก้อยเดียวซี่ อาสิพาออกเบิดข้างนอก ตอนนี้ ตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านแล้วหนาวหลายอยู่ข้างนอก วันนี้เราจะมา อุ่นอาหารเช้า
โอ
นะมามามา
้
อันนี้
chicken nugget
chicken nugget เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
อาหารเช้าของไออุ่น chicken nugget
อ่าฮะ chicken nugget
กรอบบ่
กรอบกรอบเดี๋ยวเราจะมาอุ่นอันนะข้าวซอน
โอ้ มีครัวซองครัวซอง
ข้าวซอน กินคนละก้อนเลยเนาะ
เห็นได้เอาไปเลย
อุ่นจาก หน่อยหนึ่ง จากอันนะ air fry
สิ่งที่ขาดบ่ได้ในอากาศหนาวก็คือหนึ่งมันม่วง แซ่บหลาย หนึ่งไว้แต่คืนนี้มันม่วง
เออ
พี่น้องหวดเข่านี่ใส่ดีดีเลยนี่ ได้มาจากเมืองลาว เอาไว้หนึ่งข้าวหนึ่งผัก หน่วยน้อยๆนะหักนะหัก เหมาะสำหรับคนที่ครอบครัวน้อย
เอาอันนี้ครับอุ่นเตรียมกาแฟ
อืม สิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่หลังบ้าน
ลมเด้อ
หลังบ้านเราก็สิเป็นประมาณนี้เนาะเรา เบิ่งซองผ่านประตูเอาซะ อันนี้เขาออกออกมาบ่ได้เนาะ อันนี้มันเป็นน้ำก้อนมันมื่น พื้นนี่มันสิเป็นแข็งๆใสๆ มื้อนี้อยู่บ้านกับไอ้บุญจ้าเราสิใส่ให้เฮ็ดอาหารหยังสู่กินเนาะ
เออ
แม่บ้านหนาวมือแข็งขออยู่ละล่าได้บ่
อยู่ตลาดมันแห้งหนาว
คุณคือสิอยู่ละล่าบ่เป็นแล้วนี่นะ
บ่บ่บ่อ่า
เอามาซีมึงดู
นี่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 มากินอาหารเช้ามากินอาหารเช้านำกันเด้อ
โอ้แต่แซ่บแท้เอาอันนั้นคีบเอาเขาก็มี เอฟ ซี อยู่เมืองลาวทางนั่นทางเมืองลาวกินข้าวแลงทางอเมริกากินข้าวเช้า
โอเค
นี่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 อ่าอาหารเพิ่มเพิ่มความตุ้ย
บ่กินดอกย่านตุ้ย
<laughs> กินได้กินหน่อยหนึ่ง
สองสามต้นนะ
อ่าเจ้าอิ่มหนึ่งคนละ
กินต้นหนึ่งสองต้นนะ
เออ
อาหารเช้าของไอ้อุ่นอาหารเช้าแบบง่ายๆเนาะอื
แล้วอยู่ง่ายกินง่าย
ม ง่ายกินง่ายสองคนแล้วแล้วโลด
นั่นแหละเพราะว่าอยู่สองคนกาแฟสำเร็จรูปแล้วนี่
โอ้กาแฟ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน
จักหน่อยจักหน่อยเขาสิพา เอฟ ซี ออกไปเบิ่งอีกเนาะตอนให้ฟ้ามันแจ้งก่อนน้อยหนึ่ง
แม่นแม่นนี่
ตอนนี้มันยังเศร้าอยู่
ฮ้อนๆแบบนี้มัน
มื้อนี้เราสองคนเราตื่นห้าโมงเช้าเนาะเพราะว่าเราตื่นมาเช็คสภาพอากาศ
ออกควันตวนๆ อืมโอ้เริ่มแจ้งออกมาหลายละ
แม่นแล้ว
อือฮึตอนนี้ตอนนี้พาทุกคนกิน
อาหารเช้าก่อน
อาหารเช้ากิน
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อมากินอาหารเช้ากับ Unnie Texas มื้อนี้อุ่นนี้อุ่นนี้หนาวเพราะว่าน้ำก้อนมา
กับข้าวจี่
snow มา
อืม
ถูกใจเราได้นี่
อืม
อืม
เพิ่มรอยจิบกาแฟ
โอ้โหจิบกาแฟแซ่บๆอืมแซ่บหลาย
อู้ แซ่บหลายแซ่บหลายเอาแม่บ้านลองชิมมึงดู
นี่เขาฮ้องว่า chicken nugget เพิ่นว่าอู้อยากซื้อเมือลาวเด้พี่น้อง
นะอยากได้ไปเบิดน้ำหนักฮะ
อื มแซ่บแซ่บแซ่บ
รสชาติแซ่บเนาะ
อืม
ครัวซอง
ก็ซองก้อนใหญ่ๆอืม
กินเบิดบ่ครัวซองตัวนี้
กรอบๆอืม
กินเบิดบ่ผู้เดียว
จักสิเบิดบ่บุสงสัยได้ตืมอีกก้อนหนึ่งอืมแซ่บแซ่บ
โอ้แต่มื้อนี้หักกับพาการอีกเนาะเขาสิพาเบิ่งทุกคนไปเบิ่งทางนอกออกกาล่าเพราะว่าอ่ามื้อนี้โรงงานหยุดงานสิเปิดกาล่าไปออกข้างนอกอู้ทุกสิ่งทุกอย่างปิดมื้อนี้คือบ้านห้างเนาะพี่น้องเนาะทุกคนเบิ่ง snow ตกมาเมื่อคืนนี้ครับโอ้โหอ่าตื่นเช้ามาจะก็รู้ว่ามีอันนั้นจะมี snow เนี่ยจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้ย่างได้อยู่โอ้ลมเย็นลมเย็นเย็นขาวชั่วแต่ว่าเย็นสิบเดี๋ยวนี้ระหว่างสิบสอง สิบดีกรีสิบดีกรีหาสิบสองดีกรีมื้อนี้เบิดมื้อจะหนาวแบบนี้โอ้หนาวหนาวหนาวประมาณนี้แหละ snow อยู่เท็กซัสเอ่อพอแต่ลงมาพอแปะแปะเขาจะเอาอ่าพาไปทางมื้อนี้ก็เจ้าบ่ฮู้ว่าก็จะสิมาเอาน้ำขี้เหงื่อบ่โอ้หนาวประมาณนี้น้ำก่อน <laughs> มันอ่า snow snow อยู่ทางทางขี้เหงื่อ snow อู้เย็นเย็นเย็น เอกผักขี้เหงื่อไป ตัวนี้ทางทางรีไซเคิล อู้ลมหนาวลมหนาว อู้หนาวเย็นเย็น โอ้ เย็นมือแล้วเย็นมือแล้ว แกทักขี้เหงื่อไปไว้หน้าบ้าน ไปเอาอีกถังหนึ่ง มาแล้วถังหนึ่ง โอ้หนาวหนาวเย็นเย็น เล็งมือกัน โอ้เย่ ปิดไปเลยปิดไปเลยลมพัดนี่แน่ นี่ทางขี้เหงื่อ ทางเมื่อกี้เป็นทางรีไซเคิล เอามาเพื่อไว้ย่านย่านรถ รถขี้เหงื่อมา มาเอา โอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องจะได้เข้าไปละ เข้าไปแล้ว โอ้ เย็นเย็นเย็น อ่าทางขี้ทางขี้เหงื่อทางรีไซเคิล แต่ละบ้านจะได้เอาออกมาเขาจะก็ออกมาตั้งแล้วนี่แหละ มีรถมาฮับมา pick up เอา โอ้ บ่ไหวบ่ไหว พอเข้าบ้านก็เดินหนาวหนาว โอ้ย เย็นเย็นเย็นเข่าจ้อยจ้อย โอ้ บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วพี่น้องเลย แต่ เข้าในบ้านก่อนวันนี้ เอา หนาว
อืมแซ่บหลาย
เดนี่เดเด แซ่บบ่คนทางบ้านบ่อยากนำบ่นี่
คนทางบ้านอยากบอ
โอ้ยเป็นตาแซ่บจะกินคอซอง
ข้าวซองนี่ข้าวซองตัวนี้
อืม
อืม คอซองก้อนใหญ่
โอ้อันนี้ได้กิน ถูกใจล้นนี่
สิซื้อไปฝากเด้อ
ๆโอเค
โอเค อ่าอ่า เฮาเชียร์นาม กินขอกิน
โอเค
ข้าวเช้า
Ounnie Texas เพิ่นว่าขอกินข้าวเช้าก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าหากว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวพวกเฮาสิลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อสำหรับ
สิอัปเดตให้เนาะ
แม่นแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามชมในคลิปหน้า อย่าลืมอย่าพลาดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Ounnie Texas ได้เด้อพี่น้องเด้อใจหลายๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย